Regular, no women, checking out and strapping in while they say normal could be anyone.
เมนูที่2ของเรานะคะจะเป็นดอกผักผัดครีมค่ะครีมของเราที่จะใช้เนี่ยคือ2อย่างเราจะใช้ทั้ง coconut cream นะคะแล้วก็ double cream จริงๆแล้วเนี่ย อาหารจานนี้เนี่ยสามารถไปรับประทานเป็นอาหารที่เครื่องเคียงกับเนื้อสัตว์ต่างๆสำหรับคนที่ไม่ใช่ vegetarian นะคะแล้วแต่วันนี้เราจะทำเพื่อเอาใจ vegetarian จริงๆนะคะ เครื่องปรุงของเรามีไม่เยอะแล้วก็ไม่ยากนะคะคุณผู้ชมจะมีแครอทสีส้มคอลีฟลาเวอร์สีขาวแล้วก็บรอกโคลีสีเขียวนะคะมีเมล็ดมัสตาร์ดนะคะน้ำมะนาว double cream แล้วก็ coconut cream เกลือพริกไทยน้ำมันมะกอก ตั้งกระทะขนาดใหญ่นะคะหรือจะเป็น wok ก็ได้เนี่ยเราก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไป เมื่อเราใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วคุณผู้ชมจะนำผักลงไปคั่วเร็วๆประมาณ3นาทีนะคะ
Time for second thought, last minute questions or replies.
พอ3นาทีแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็จะใส่เมล็ดมัสตาร์ดลงไป ตามด้วย double cream แล้วก็ coconut cream นะคะ คราวนี้คุณผู้ชมปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อย ก็จะมีเกลือ พริกไทยหน่อย จากนั้นคุณผู้ชมก็จะลดไฟลงนิดนึงแล้วรอให้ตัวครีมทั้งสองอย่างเนี่ยนะคะ งวดลง คลุกเคล้า นะคะ แล้วก็ coat เจ้าตัว คอลีฟลาเวอร์แล้วก็แครอทบรอกโคลีของเราสังเกตนะคะว่าตัวบรอกโคลีของเราก็ยังเขียวแครอทก็ยังสีส้มจัดอยู่เลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้มันสุกเละนะคะ ผักเนี่ยก็จะคง ไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติ มีความกรอบอยู่ แล้วก็มีวิตามิน เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำน้ำมะนาวไลม์สดๆเนี่ยนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป มันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ เค็มๆ นิดนึงนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยชอบนะคะ รสที่มันจืด จะใส่น้ำตาลทรายลงไปแดชนิดนึงก็ได้ เพื่อจะเพิ่มทำให้ตัว coconut cream ของเราเนี่ย มันมี ดึงเอารสความหวานของ coconut cream เข้ามานะคะ เมื่อกะทินะคะ หรือ coconut cream กับ double cream ของเรางวด เดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟได้ รอสักพัก เมื่อครีมของเรางวดแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องแห้งเลยนะคะ คุณผู้ชมเราจะได้มีซอสเล็กน้อย คุณผู้ชมก็ arrange ผักใส่จาน ให้มันมีสีสันนะคะ แล้วเราก็นำครีมซอสของเราเนี่ยราดหน้าได้ ผักก็จะยังคงความเขียวขาวส้ม สีอะไรก็จะเป็นสีนั้นอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยเรารับประทานอาหารร่วมกับ ครอบครัวของเราไม่เสมอไปที่เขาจะอยากรับประทาน vegetarian คล้ายเรานะคะ แต่ถ้าเราชอบเนี่ยเราก็สามารถทำให้มันน่าสนใจแล้วก็ชวนคนอื่นรับประทานได้ด้วยนะคะ ในกรณีนี้เนี่ย ผักจานนี้คุณผู้ชมสามารถเสิร์ฟกับ เนื้อย่าง ปลาย่างไก่ก็ได้หมดเลยนะคะสำหรับคนที่รับประทานเนื้อสัตว์อยู่ ดอกผักผัดครีมนะคะ ทั้ง coconut cream แล้วก็ double cream เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาใจ vegetarian lovers เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม หอมหวานกรอบน่ารับประทานค่ะ
On earth is blue on blue. The
5, 8, 7, 6, 5, 4.